สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถยามาฮ่าเมตตอง1ของพี่ปุ้ย ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์2จังหวะนะครับ สืบเนื่องมาจากรถของพี่ปุ้ยเนี่ยนะครับ ประสบปัญหาคือลูกสูบติด นะทำให้รถเนี่ย ถ้าตอนติดช่วงแรกเนี่ยคือจะสตาร์ทไม่ได้เลยพี่ปุ้ยแจ้งครูมาอย่างนั้นนะครับถ้าท่านติดตามชมคลิปเก่ามาคือครูก็จะอธิบายไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพอมาให้ครูซ่อมเนี่ยคือมันเหยียบสตาร์ทลงได้แต่มันจะหนักๆแล้วก็เครื่องมันก็ไม่ติด ก็ได้ทำการรื้อเครื่องยนต์ส่วนบนออกมา ก็ปรากฏว่าลูกสูบแหวนลูกสูบกระบอกสูบเป็นรอย พี่ปุ้ยก็ได้นำนะครับเสื้อสูบไปคว้านแล้วก็เปลี่ยนไซส์ลูกสูบใหม่เป็นไซส์200ใช่ไหมครับพี่ปุ้ย เป็นไซส์200นะครับหลังจากนั้นครูก็ได้ทำการประกอบเครื่องยนต์ส่วนบนกลับเข้าไป นะครับแล้วก็เมื่อวันศุกร์นะน่าจะเป็นวันศุกร์ก็ได้มาทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ปรากฏว่าหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้แล้วเนี่ยนะครับตรงท่อน้ำมัน 2T เนี่ยหรือท่อ Autolube เนี่ยที่ออกจากปั๊ม Autolube เนี่ยนะครับจะจ่าย Autolube เนี่ย ไปที่คาร์บูเรเตอร์เพื่อผสมกับ ID นะครับให้กลายเป็นน้ำมันเบนซินผสมอากาศผสม Autolube แล้วจ่ายมาเลี้ยงชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่อยู่ภายในห้องเผาไหม้หรือภายในกระบอกสูบเนี่ย นะครับณวันนั้นเนี่ยเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า3นะถึงประมาณ5นาทีเนี่ย มันถึงมีน้ำมัน Autolube หรือน้ำมัน 2T เนี่ยไปออกที่ปลายสาย ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดรถที่ใช้งานอยู่ตามปกติเนี่ยเวลาเราดับเครื่องเนี่ยนะครับน้ำมัน 2T เนี่ยมันจะค้างสายอยู่มันจะไม่ไหลกลับมาเพราะอะไรนะครับเป็นที่มาของคลิปนี้เนี่ยแหละนะครับที่ครูจะมาทำเนี่ยเพื่อจะได้ให้คุณเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้รับความรู้ที่ถูกต้องนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นรถมอเตอร์ไซค์2จังหวะอยู่นะครับนะ ที่ปั๊ม Autolube เนี่ยนะครับมันจะมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่ง ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า check valve ถ้าภาษาไทยก็คือลิ้นกันกลับหรือวาล์วกันกลับนะซึ่งมันจะต้องมีติดตั้งอยู่ที่ปั๊ม 2T นะถ้าเกิดตัวอย่างอย่างรถพี่ปุ้ยคันนี้ ตรงนี้เป็นท่อน้ำมันนะครับจากกระป๋องหรือจากถัง autolube เอาน้ำมัน autolube เนี่ยจ่ายเข้ามาที่ปั๊มนะครับ ในกรณีที่เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานเนี่ยนะครับน้ำมันที่มันมาที่ปั๊มเนี่ยนะครับมันไหลออกไม่ได้ เพราะว่ามันยังติดตัว check valve อยู่เดี๋ยวมันทำงานอย่างไรเดี๋ยวครูมีภาพประกอบ นะติดตัว check valve แต่เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติด ปั๊ม autolube มันถูกขับให้หมุนหรือถูกขับให้ทำงาน แรงดันของปั๊ม autolube เนี่ยนะครับมันก็จะดันให้ตัว check valve เนี่ยเปิด พอ check valve เปิดน้ำมัน 2T มันก็จะวิ่งออกจากตัว check valve เนี่ยนะครับไปตามสายเส้นนี้ แล้วก็จ่าย 2T ไปที่คาร์บูเรเตอร์หรือไปที่แป้นรีดวาล์วนะครับ ทีนี้เมื่อเราดับเครื่องยนต์ในรถบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยตัวปั๊ม autolube หรือปั๊ม 2T เนี่ยมันอยู่ต่ำ ส่วนตัวคาร์บูเรเตอร์หรือแป้นรีดวาล์วเนี่ยมันอยู่สูง เพราะนั้นตามหลักแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงดึงดูดของโลก ของเหลวนะหรือ 2T เนี่ย autolube ที่มันอยู่สูงมันก็จะต้องทำไมครับไหลย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นไอตัว check valve หรือวาล์วกันกลับตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่ปิดไม่ให้น้ำมัน 2T หรือ autolube เนี่ยไหลย้อนกลับมา แล้วเมื่อเราสตาร์ทเครื่องใหม่แรงดันปั๊มเกิดมันก็จะดันให้ check valve เปิดจ่ายน้ำมัน 2T ออกไปได้ เพราะนั้นในกรณีของพี่ปุ้ยเนี่ยคือครูก็สงสัยว่า ไอตัว check valve ของเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะวันนั้นนะครับติดเครื่องประมาณ 3-5 นาทีเนี่ยกว่าจะมีน้ำมันจ่ายออกไป เพราะอะไรนะครับเพราะว่ารถคันนี้พี่ปุ้ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วบางทีจอดไว้เป็นเดือนแล้วเอามาสตาร์ทสักทีหนึ่งนะตัว check valve เนี่ยมันอาจจะติดตายหรือบกพร่องได้หรือ อาจจะเกิดจากเฟืองขับปั๊ม autolube ที่เป็นเฟืองพลาสติกเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยฟันมันอาจจะแหว่งเว้าไปบ้างเลยทำให้การขับของปั๊มเนี่ย ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ โอเคนะประมาณนี้ก่อนนะครับทีนี้เราไปดูนะฮะว่า check valve เป็นอย่างไร เดี๋ยวครูขออนุญาตพาไป ดังที่ครูเคยบอกนะครับว่าเวลาเราจะสอนคนเนี่ยนะครับคือเราจะต้องสอนให้เขามีความรู้อย่างถูกต้อง แล้วไอ้คนที่จะสอนเนี่ยนะครับก็ต้องมีแหล่งที่มา ของความรู้อย่างถูกต้องแล้วตัวครูก็เคยบอกแล้วว่า เคยถามแม่เหมือนกันว่าวันที่ผมคลอดออกมาเนี่ย ผมถือประแจออกจากท้องแม่มาด้วยหรือเปล่าแม่ถามมึงจะบ้าเหรอ มึงคลอดออกมาจาก ท้องกูเนี่ยจะถือประแจมาได้ยังไงอ้อครูก็เลยได้คลายความสงสัยว่าไอ้ที่ครูรู้อยู่ทุกวันนี้ก็คือเกิดจากการศึกษาเล่าเรียนนะครับนะแล้วการศึกษาเล่าเรียนอย่างหนึ่งก็คือการมีเอกสารประกอบพวกนี้ คุณจะได้มาด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่นะตัวเช็ควาล์วจะเป็นอย่างนี้นะครูอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่า ทิศทางการไหลของน้ำมันคือ C จากภาพเนี่ยคือมาไหลจากขวาไปซ้ายนี่นะ C เสร็จแล้วภายในเช็ควาล์วหรือวาล์วกันกลับมีอะไรนะครับมี B นะ B ก็คือเป็นเม็ดลูกปืนนี่เป็นบอลวาล์ว แล้วมีอะไรครับ A สปริง เพราะฉะนั้นปกติเมื่อเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับปั๊มไม่ทำงานไม่มีแรงดัน สปริงตัวเนี้ยมันจะดันให้ลูกปืนเนี่ยนะครับหรือบอลวาล์วเนี่ยไปอุดท่อนี้ ทำให้น้ำมัน 2T ที่ค้างอยู่ในสายเนี่ยไหลย้อนกลับไปไม่ได้ แต่เมื่อผ่านการใช้งานไปนานๆเข้าเนี่ยไอบอลวาล์วหรือเม็ดลูกปืนเนี่ยมันอาจจะเป็นตามดหรือตรงปลายท่อตรงเนี้ยมันอาจจะเกิดการสึกหรอ นะครับมันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้ เมื่อมันเป็นตามดหรือมันเกิดการสึกหรอเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่น้ำมัน 2T จะทำไมครับไหลย้อนกลับไปที่ปั๊ม 2T นะครับแล้วอย่างในกรณีปั๊ม 2T ของพี่ปุ้ยเนี่ยซีลมันชอบรั่วนะครับเพราะนั้นพอมันไหลย้อนไปมันก็ไปรั่วออกที่ตัวเรือนปั๊ม เคลียร์นะเข้าใจนะครับ ทีนี้เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติด มีแรงดันของปั๊มเกิดขึ้นแรงดันของปั๊มก็จะวิ่งมาจากทางด้านขวานี่วิ่งมา แล้วก็มาดันให้บอลวาล์วหรือเม็ดลูกปืนเนี่ยเปิด นะต้องชนะแรงดันของอะไรครับ A ก็คือสปริงนะฮะทีนี้ถ้าเกิดรถพี่ปุ้ยไม่ค่อยได้ใช้งานมานาน นะสปริงพวกเนี้ยคราบ auto lube เก่าๆเป็นยางเหนียวอะไรพวกเนี้ยบอลวาล์วเกิดสนิมใน 2T มีน้ำมีความชื้นอยู่ อาจจะทำให้ตัวบอลวาล์วเนี่ยเปิดไม่เต็มที่หรือเกิดการติดตาย น้ำมัน 2T ก็จ่ายออกไม่ได้หรือจ่ายออกได้น้อยจ่ายออกได้ช้า นะมีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้นะครับ โอเคนะ เป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ไปดูนะครับเขาบอกว่าการตรวจเช็คลิ้นกันกลับ ลิ้นกันกลับจะเป็นตัวกำหนดให้น้ำมันไหลผ่านได้ทางเดียวเมื่อเครื่องยนต์หยุดการทำงาน ปั๊มน้ำมันก็หยุดสร้างแรงดันนะครับเดี๋ยวนะ ลิ้นกันกลับก็จะหยุด การไหลของน้ำมันและป้องกันการไหลย้อนกลับด้วยนะอย่างที่ครูอธิบายนะครับ ถ้ามีแรงดัน ลิ้นตัวเนี้ยเม็ดลูกปืนบอลวาล์วจะเปิด พอเราดับเครื่อง นะฮะไม่มีแรงดันสปริงก็จะดันเม็ดลูกปืนเนี่ยนะครับปิด การตรวจเช็คลิ้นกันกลับโดยการทำแบบการทดสอบสมรรถนะ เขาบอกว่า ถ้าน้ำมันหล่อลื่นไม่สามารถไหลผ่านลิ้นกันกลับได้ให้ทำความสะอาด ด้วยน้ำมันเบนซิน โดยใช้เข็มฉีดยาฉีดทำความสะอาด หลายๆท่านอาจจะขำนะหูต้องใช้เข็มฉีดยาอะไรเลยนะครับนะเดี๋ยวครูอธิบายต่อไปนะครับ ถ้าลิ้นกันกลับยังทำงานไม่ปกติหลังจากทำความสะอาดแล้วโดยยอมให้น้ำมัน หล่อลื่นไหลได้ปริมาณมากกว่าค่าที่กำหนดหรือไม่ยอมน้ำมันผ่านเลยให้เปลี่ยนลิ้นกันกลับตัวใหม่ แต่ปัญหาคืออะไหล่ตัวเนี้ย ตั้งแต่ครูซ่อมรถมาเนี่ยคือไม่เคยเจอว่าไปซื้อแล้วมันมีขายนะ เพราะว่าไอ้ตัวลิ้นกันกลับหรือเช็ควาล์วเนี่ยโดยปกติคือมันขายมาพร้อมกับปั๊ม Autolube หรือปั๊ม 2T นะครับเดี๋ยวมันจะสั่นๆหน่อยนะเพราะครูเอามือถือกล้องอยู่นะครับไม่ได้ตั้งทีนี้ข้อควรระวังเขาบอกว่าอย่างไร ห้ามใช้ลมอัดเป่าลิ้นกันกลับเพราะจะทำให้สปริงในลิ้นกันกลับชำรุด คือยังไงครับ เวลาเราผ่าเครื่องเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับ นะเราก็จะปั๊ม 2T เนี่ยออกมาล้างทำความสะอาด หรือบางคนเนี่ยอย่างพวกของ Yamaha เนี่ยเราเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊ม 2T เนี่ยแล้วแกะชิ้นส่วนออกมา เสร็จเรียบร้อยเวลาเราล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนเราดันเอาลมเป่าย้อนครับนี่ลม แล้วบางครั้งเราใช้ลมที่มันมีความแรงครับพอเป่าปุ๊บมันเหมือนกับว่าเม็ดลูกปืนเนี่ยทำไมครับไปกระแทกกระแทกกระแทก นะก็จะทำให้เม็ดลูกปืนเนี่ยเกิดรอย หรือตรงท่อตรงเนี้ยที่สัมผัสกับเม็ดลูกปืนเนี่ยอาจจะชำรุดดังที่ครูอธิบายมาตั้งแต่ทีแรกว่า มันมีความเป็นไปได้ที่ลิ้นกันกลับเปิดได้ไม่คล่อง นะครับเม็ดลูกปืนเป็นตามดเป็นรอยหรือปลายท่อตรงเนี้ยมันสึกหรอมันแหว่งแล้วมันอยู่ข้างในนะครับเราแกะมาตรวจสอบไม่ได้ เนี่ยนะครับ เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยนะครับอย่างที่ครูเคยอธิบายว่าเดี๋ยวครูพาไปที่รถนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้อง สักครู่หนึ่ง นะอย่างที่ครูอธิบายไปว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเราถอดประกอบเครื่องยนต์ส่วนบนเราเก่งและเราเป็นเซียนเลย นะหลับหูหลับตาก็ประกอบได้แต่เราไม่ได้ตรวจสอบว่าปริมาณ 2T ที่มันจ่ายเนี่ยมันจ่ายได้ถูกต้องสม่ำเสมอตามมาตรฐานหรือเปล่า หรือบางคนที่ไปคว้านขยายไซส์ลูกสูบไปปรับแต่งไป modify เนี่ยนะครับ นอกจากคุณจะต้องใช้ 2T ที่มีคุณภาพมีสมรรถนะสูงแล้วเนี่ย บางทีเราจะต้องมาทำการตั้งปั๊มเนี่ย จ่ายเพิ่มเพื่อให้มันเพียงพอต่อการทำงานที่รอบสูงๆอย่างต่อเนื่อง นะแต่บางทีเราไม่ได้มาเช็คตรงนี้ไงเราคิดแต่เพียงว่า มันมี 2T ออกแล้วมันเพียงพอแล้วแต่บางจริงมันอาจจะไม่เพียงพอก็ได้ นั้นครูยกตัวอย่างกรณีของรถพี่ปุ้ยเนี่ยนะครับสาเหตุที่สูบติดเนี่ย นะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ครูพูดมาทีแรกเนี่ย มันไม่มี 2T จ่ายออกไปที่คาร์บูเรเตอร์ นะส่วนสาเหตุที่แท้จริงๆเอาแบบครูครับฟันธงมาเลยครับเป็นตรงไหนครับอันนี้คือครูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันคือมันจะต้องเช็คไปทีละขั้นทีละขั้น นะครับ เดี๋ยวครูนะนี่คือตัวอย่างปั๊ม 2T นะครับ ของ Yamaha จะใช้แบบนี้เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะเฟืองที่อยู่ตรงโคนปั๊มตรงเนี้ยเป็นเฟืองเหล็ก แต่ส่วนเฟืองที่มาขับไอ้เฟืองตัวนี้อีกทีที่อยู่ข้างในที่ครูบอกเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นเฟืองพลาสติก เพราะนั้นใช้งานไปนานๆเข้าไอ้เฟืองพลาสติกที่มาขับไอ้เฟืองตัวเนี้ย ฟันมันอาจจะสึกหรอมันอาจจะแหว่งมันอาจจะมีบางช่วงขับแล้วปั๊มหมุน ไปเจอตรงช่วงที่ฟันมันแหว่งเฟืองไอ้ตัวขับมันหมุนนะแต่มาขับปั๊มตัวนี้หมุนไม่ได้ พอหมุนต่อไปเอาเฟืองหมุนต่ออะไรอย่างเงี้ยทำบ้างไม่ทำบ้างก็เลยทำให้ปริมาณ 2T ที่จ่ายไปเนี่ยออกไปไม่สม่ำเสมอ นะครับ นั้นก็เก็บไว้เป็นความรู้นะครับนะการศึกษาเล่าเรียนไม่มีวันสิ้นสุดนะสองจังหวะถึงแม้จะเลิกผลิตไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขายังนิยมเล่นรถพวกนี้จับรถพวกนี้มาปั้นมาใช้กันอยู่นะรู้เอาไว้ไม่เสียหายถ้ารู้แล้วรู้จริงแล้วทำได้จริงด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ